เดือนมิถุนายนของปีที่แล้วเกิดคลัสเตอร์ในโรงงานในเมียวลี่ขึ้น และเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด เทศบาลเมียวลี่สั่งห้ามแรงงานต่างชาติออกจากหอพัก จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และถูกบันทึกลงในรายงานสิทธิมนุษยชนประจำปีของ Amnesty International ซึ่งทำลายภาพลักษณ์ของไต้หวันเป็นอย่างมาก สภาตรวจสอบสอบสวนและสั่งการให้เทศบาลเมียวลี่แก้ไขมาตรการนี้แล้ว
过度管制，造成他们健康权他们资讯权的一个侵害的时候，国际媒体对我们台湾的批评依然是很严苛的。
สภาตรวจสอบเห็นว่ากระทรวงแรงงานขาดช่องทางการสื่อสารข้อมูลให้กับแรงงานต่างชาติโดยตรง ทำให้แรงงานต่างชาติยังสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดในหมู่แรงงานต่างชาติ เรื่องนี้สภาตรวจสอบได้สั่งให้กระทรวงแรงงานเร่งแก้ไขแล้ว สภาตรวจสอบย้ำการกักบริเวณแรงงานต่างชาติไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเหมียวลี่เท่านั้น หลังจากเข้าสอบถามแรงงานต่างชาติในนิวไทเปพบว่าจนถึงมกราคมปีนี้ยังมีบางโรงงานห้ามแรงงานต่างชาติออกไปข้างนอก ซึ่งได้สั่งให้กระทรวงแรงงานดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขแล้ว เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนได้หารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเป็นเวลา 2 ชั่วโมง 17 นาทีในปัญหาช่องแคบไต้หวัน ไบเดนย้ำนโยบายสหรัฐไม่เคยเปลี่ยนแปลง คัดค้านการเปลี่ยนสถานะช่องแคบไต้หวันโดยพลการ ในขณะที่สีจิ้นผิงต่อต้านการแยกไต้หวันเป็นเอกราช วอนต่างชาติหยุดแทรกแซง
我们坚决反对台独分裂和外部势力干涉，绝不为任何形式的台独势力留下任何空间。民意不可违，玩火必自焚。
นี่เป็นการหารือครั้งที่ 5 ของทั้งสอง หลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนเข้ารับตำแหน่ง ภายใต้ความตึงเครียดของสงครามการค้าและข้อพิพาทในช่องแคบไต้หวัน ทำให้ความไม่เชื่อมั่นระหว่างสองผู้นำรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ ทำเนียบขาวระบุว่าการพูดคุยระหว่างสองผู้นำเพื่อทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และหวังว่าผู้นำจีนและสหรัฐยังคงมีการทำความเข้าใจกันต่อไป
President Biden underscored that the United States policy has not changed and that the United States strongly opposes unilateral efforts to change the status quo or undermine peace and stability across the Taiwan Strait.
พรรคคอมมิวนิสต์จีนมองว่าก่อนการพูดคุยระหว่างสองผู้นำ ปักกิ่งเห็นว่าการที่นางแนนซี่ ปิโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐมีแผนการเยือนไต้หวันนั้นเป็นการยั่วยุจีน แต่อย่างไรก็ตามสำนักข่าว NBC รายงานว่ารายชื่อประเทศที่นางปิโลซีจะมาเยือนในวันนี้นั้นประกอบไปด้วยญี่ปุ่น เกาหลี มาเลเซีย และสิงคโปร์ ส่วนไต้หวันถูกบรรจุในกำหนดการว่ารอ confirm วันนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อยืนยันในประเทศ 22,983 ราย และเสียชีวิต 57 ราย เนื่องจากความรุนแรงของการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ BA5 ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อในญี่ปุ่นทะลุ 200,000 คนต่อวัน ผู้คนกังวลว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในไต้หวันอาจกลับมารุนแรงเหมือนในญี่ปุ่น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญมองว่าอัตราการรับวัคซีนในไต้หวันนั้นสูงกว่าญี่ปุ่น อัตราการรับวัคซีนเข็มแรกสูงถึง 90% เข็มกระตุ้นมากกว่า 70% หากการระบาดกลับมาอีกระลอกในปลายเดือนสิงหาคม ยอดผู้ติดเชื้ออาจอยู่ที่ประมาณ 20,000 คนต่อวันผู้เชี่ยวชาญเน้นย้ำว่าเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนนั้นหลบหนีภูมิคุ้มกันได้ดี จึงทำให้แพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว และอัตราการติดเชื้อซ้ำอยู่ที่ 12% ข้อมูลการวิจัยจากต่างประเทศระบุว่าผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงหรือไม่แสดงอาการ ดังนั้นจึงแนะให้ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคอย่ากาดตก แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดเริ่มชะลอตัวลงแล้ว อย่างน้อยควรบังคับสวมหน้ากากจนถึงปลายปีนี้ ประตูผีเปิดแล้วเมื่อวันที่ 1 เดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติจีน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งวัดต่างๆทั่วไต้หวันต่างจัดกิจกรรมขึ้น ศาลหลักเมืองชิงจู ตีระฆังและกลองจัดพิธีเปิดประตูเสือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพิธีเปิดประตูผี ให้สัมภเวสีได้มากินของทานในโลกมนุษย์ได้เป็นเวลา1 เดือนในอดีตผู้คนเชื่อว่าเมื่อประตูผีเปิดออกมีสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรทำมากมาย แต่ปัจจุบันการเปิดประตูผีกลายเป็นงานฉลองเทศกาลทางวัฒนธรรม นอกจากพิธีเปิดประตูเสือแล้ว ศาลหลักเมืองชิงจูยังมีพิธีหยาเกซึ่งจัดขึ้นบ่ายวันนี้ วัดเหล่าต้าในจีหลงก็จุดโคมไฟส่องสว่าง ผู้ดูแลวัด นายกเทศมนตรีเมืองจีหลง และพิธีกรในงานร่วมกันจุดโคมไฟนับพัน เพื่อเป็นสัญญาณว่าเทศกาลศาสตร์จีนได้เริ่มต้นแล้วโคมไฟนับพันดวงถูกจุดขึ้นเพื่อส่องทางให้สัมภเวสีมายังโลกมนุษย์ นอกจากนี้วัดเหล่าต้ายังจัดพิธีเปิดประตูผี เพื่อเปิดทางให้เหล่าสัมภเวสีทั้งหลาย สามารถมารับประทานอาหารที่มนุษย์นำมาเซ่นไหว้ได้